สวัสดีจ้า เช้านี้ที่สกลนคร พามาเลาะป่าพี่น้อง
โอ้
ไปเลาะนำกัน
มาชมป่าพี่น้อง นี่ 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 มาเจอป่ามะม่วงหิมพานต์พี่น้อง ผู้ป่าสวยงาม พายายบัวพันธุ์เข้าป่า เก็บบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปานอยู่ในป่าหิมพานต์นะพี่น้องเด้อ ผู้ไม้นี่ละงอกละแงกพี่น้องเอ้ย งามขนาดพี่น้อง ที่มันยังหลงเหลือนี่คือป่าตัวนี้เป็นป่า ป่าแบบอันธรรมชาติ ป่าของชาวบ้านพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นของที่ไผ มันละป่ายังสวยงามพี่น้องเลย ไปเดินทาง พายายบัวพันธุ์ออกข้างนอกพี่น้อง ไป ต้นหยังนะ
จัก ถามเบิ่ง เดี๋ยวต้นนี้หยัง
จัก อันนี้ก็ได้
สามใบสาม
โอ้
ต้นนี้หยัง
ไปเดินทาง ผู้พี่น้อง ผู้ต้นงวงสุ่มงามงามพี่น้องเอ้ย ก็เลยเก็บบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ป่าเพิ่นยังธรรมชาติหลายเลยพี่น้องเอ้ย ตาเสน่ห์เข้ามาถ่ายคลิปเกี่ยวกับพวกสมุนไพร ก็เลยเก็บบรรยากาศตัวนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามขนาดพี่น้อง <coughs> เข้าป่า มาเจอของดี มาเจอวิวสวยงาม
ไม้ละงอกละแงก
ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง หามี FC ทางต่างประเทศ หรือทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยากเห็น ก็เลยถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาสมุนไพรเด้อฮะ
จ้า
ใส่ละไว้ใส่ละ
นี่ละ
โอ้ ได้สมุนไพรเมือตากพี่น้อง <laughs> เอามาเฮ็ดยาพี่น้อง หามีคนอยากได้นี่พี่น้องนี่ เฮาบ่เอาหลายนะพี่น้องเด้อ เอาแต่พอดี
เอาแต่พอใช้
เอาแต่พอใช้แล้วเฮาจะมาเอาใหม่ เฮาบ่ให้ตัดพี่น้อง ถ้าตัดแล้วมันจะบ่มีสมุนไพรที่จะใช้มื้อหน้าพี่น้อง เอาเทื่อเล็กเทื่อน้อย ไปเดินทาง
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ยังหลายพี่น้อง มันเป็นป่า ต้นงวงสุ่ม สมุนไพรบำรุงกำลัง ต้นกอยก็อยู่นี่แหละ เน่าหมดแล้วบ่ มันเขาเอาไปเบิดละ ต้นหยังอะนะ ต้นตาไก่ ต้นตากวางวะ แม่นหยัง
ดอกเจี้ยวไทยวะ
โอ้ ต้นงวงสุ่ม เออ
เฮ้ย เขาไปเอาแต่ในป่า
บ่ มันอยู่พุ้นมันบ่ใหญ่ อยู่นี่มันมีแต่ใบ ดูมีลำแบบนั้น นี่มาเจอเถียงนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งสมุนไพร มันสิมีอยู่บ่ทางนะ โอ้ย เจ้าของนาไปหาปลาบ่นี่ เจ้าของนาไปหาปลาคักๆ โว้ ลูกน้องเพิ่นก็ได้ผู้ มาแล่นมานำพี่น้อง ผู้ ผู้ มาหยอกเฮาได้พี่น้องเอ้ย ผู้ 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 มาหยอกเฮาได้ ผู้ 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 สามโต โอ้ย บ่ได้ซื้อของมาให้เด้อ มื้อหน้าก่อนเด้อ บ่ฮู้ว่ามีเจ้าอยู่นี่ เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากมื้อหน้าก่อน ไปท่าอยู่เถียงเด้อ เดี๋ยวถ้าอยู่เถียงเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากมื้อหน้าก่อน เพิ่นมานอนนาเลี้ยงปลาอยู่นี่พี่น้องนี่ เอา ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเสน่ห์อิ่มบุญสุ